สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสอนขนมกินเล่นกันนะคะ อุปกรณ์มีดังนี้ แฮมซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ ชีสซื้อได้ตามเซเว่นเหมือนกันนะคะ อันนี้ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดนะคะ เกี๊ยวนะคะ ไข่ ไข่เจียวตีแล้วนะคะ อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดเราเตรียมไว้แล้วนะคะ เราตัดตัดให้มันพอดีเท่านี้เลยนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนการห่อนะคะ เราใส่แฮมลงไปก่อนอันนึงนะคะ แล้วก็ใส่ชีสตามไป ก็ใส่แฮม แล้วเราก็ปิดตรงนี้นะคะ ก็ปิดครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ก็นี่ก็ถูกแล้วก็ปิดอีกครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วตรงนี้เรากลัวชีสมันจะทะลักใช่ไหมคะ ก็ปิดด้วย นี่ค่ะ อันต่อไปเลยนะคะ ชิ้นสุดท้ายของเรา ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ชุด ชุด โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้แม่ทอดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันตอนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามานะคะ เราทำเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือช็อตเด็ดนะคะน้ำจิ้มตาแม่หนออร่อยที่สุดในโลกนะคะ นี่นะคะเราจะชิมให้ดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ บ๊ายบาย